ประกาศของสมาคมประกันชีวิตไทยนะคะ ที่ได้ระบุออกมาประกาศไว้แล้วว่าตั้งแต่วันที่ 1 มีนาเป็นต้นไป ท่านใดก็แล้วแต่ที่ทำประกันสุขภาพ แล้วมีการใช้สิทธิ์ประกันด้วยอาการต่างๆ เหล่านี้จะเข้าเงื่อนไขในการที่จะต้องได้รับ Co-payment ในปีหน้า Co-payment คือการมีส่วนร่วมจ่ายเวลาที่เราไปใช้สิทธิประกันสุขภาพนะคะในการรักษาเราต้องเป็นคนจ่ายค่ารักษาตรงนั้นด้วยนะคะ มีส่วนร่วมรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของบริษัทประกัน ทีนี้มันจะมีอยู่ว่าเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อเนี่ย ข้อที่ 1 เขาบอกว่าถ้าคุณเคลมด้วยโรค simple disease หรืออาการเจ็บปวดเล็กน้อยทั่วไปตั้งแต่ 3 ครั้ง และค่าเคลมเนี่ย 200%ของเบี้ยประกันที่คุณจ่ายเข้ามา อันเนี้ยปีหน้าเข้าเงื่อนไขแน่นอนในการที่จะต้องมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาที่เกิดขึ้นหรือ co-payment นะคะ ลักษณะของโรค simple disease นะคะก็คืออาการจะไม่รุนแรงมาก อันนี้ข้อมูลนี้จากสมาคมประกันชีวิตไทยเลยนะคะ ที่ออกประกาศมาให้ประชาชนหรือผู้บริโภคได้รับรู้นะคะ ลักษณะของโรค simple disease ก็คืออาการไม่รุนแรงนะคะ อาการที่มักไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในระยะยาวนะคะ ก็คือหมายความว่าเป็นแป๊บนึงก็หายไปอาการรักษาง่ายๆ แค่กินยาตามอาการนะคะ หรือว่ายาสามัญประจำบ้านที่เราหาซื้อเองได้ในเซเว่นอย่างนี้ตัวอย่างเช่นนะคะ อาการเวียนศีรษะนะคะ เป็นไข้ไม่ระบุสาเหตุ ก็คือไม่รู้ว่าเป็นไข้อะไร ไม่ใช่ไข้เลือดออกแน่นอน ไม่ใช่ไข้สายพันธุ์อะไรแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ระบุสาเหตุแค่เขียนว่าเป็นไข้เฉยๆ อันนี้ก็เข้าข่ายว่าเป็น simple disease นะคะ แล้วก็ปวดหัวนะคะ ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน ไข้หวัดใหญ่นะคะ นี่ก็คือถือเป็น simple disease เหมือนกันนะคะ ภูมิแพ้ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ท้องเสีย โรคกระเพาะอาหารอักเสบหรือกรดไหลย้อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรค simple disease นะคะ เนี่ย ถ้าเราโรคเหล่านี้ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ โรคเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไปใช้สิทธิประกัน ตั้งแต่ปีนึงเนี่ย3ครั้ง ขึ้นไป และสมมุติเราจ่ายค่าเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต่อปี ปรากฏว่ารวมกัน 3 ครั้งอ่ะเราเคลมรวมกัน 60,000 โอ้ มันก็เลยกลายเป็นว่าปีหน้าเราต้องเข้าเงื่อนไข co-payment แน่นอน แต่ทีนี้อาการเหล่านี้ทั่วไปเนี่ยจริงๆ ถ้าเราไปรักษาทางโรงพยาบาลไม่ให้เรานอนแน่นอนใช่ไหมคะ ก็หมายความว่าเราจะต้องเข้าไปใช้สิทธิ์ใน OPD ท่านที่ทำไว้ไม่มี OPD ก็จ่ายเงินเอง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจ่ายเงินเองไม่เกี่ยวกับประกันปีหน้าเราก็ไม่ต้องโดนเงื่อนไขพวกนี้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่เป็นแต่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขอาจจะไปแค่ปีนั้น 2 ครั้ง แล้วปรากฏว่าเคลมเนี่ย2ครั้งเอง ซึ่งอาการเจ็บป่วยทั่วไปเล็กน้อยพวกนี้การเคลมแน่นอนไม่ถึง 60,000 แล้วใช่ไหมคะนี่ยกตัวอย่างค่าเบี้ยในกรณีที่ค่าเบี้ยจ่ายปีละ 30,000 นะคะ200%ก็คือ 60,000 ก็สรุปได้ง่ายๆว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำตามเราไม่ได้เคลมและเข้าเงื่อนไขของเขาอ่ะปีหน้าเราก็ไม่โดน co-payment แน่นอน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา บอกรายชื่อโรคที่เขายกเว้นว่าเราเคลมได้แล้วไม่โดนเงื่อนไข co-payment นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปติดตามต่อในคลิปหน้านะคะ